พี่ๆก็ให้การตอบรับครับผม
แย่งซีนแย่งซีน
เอา กลับอีกทีลูกอ่ะ
ครับก็ ดีใจครับเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับก็ให้การตอบรับกันค่อนข้างดีมาก
อืม
เรา
ครับ
อืม
เซ็นสัญญากี่ปีฮะกับทาง
อะไรนะครับ
เราเซ็นสัญญาไปกี่ปีกับการทำงานช่อง3
โอ้อันนี้ผมไม่แน่ใจครับต้องเป็นเรื่องทางผู้ใหญ่เขาคุยกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม อืมจริงๆอย่างโปรเจกต์แรกที่มันปล่อยภาพออกมาอันนั้นคือโปรเจกต์อะไรยังไงเอ่ย
โปรเจกต์แรก มันคืออันไหนนะครับ
อืมพรีเมียมไง
ละคร
อ
เธอที่เธอ๋เออ
อที่เป็นแบบ silhouette ใช่ไหมครับผมก็เหมือนกับเป็นจะเป็นการเปิดตัวเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าเหมือนกับว่าจะทิ้งปริศนาไว้ให้พี่แฟนคลับหน่อยแต่ก็ไม่เหมือนทิ้งครับเพราะว่าพี่แฟนคลับเขาก็
เออ อ๋อ อืม
รู้กันหมดแล้ว
เออเอออ่ะนอกจากมีทวิตชื่นชมมีทวิตแบบว่ามาแบบตัดพ้ออะไรไงบ้างไหมคะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ผมไม่เห็นเหมือนกันครับผม
อืม อืมอืมอืมคือ
อย่างเราคาดหวังยังไงบ้างคะมีสังกัดแล้วช่องใหญ่ด้วยคาดหวังยังไงบ้างคะมีสังกัดแล้วก็เป็นช่องใหญ่ด้วย
อะไรนะครับ โอ้คาดหวังยังไงเหรอครับเอาจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังนะครับเพราะว่าเราก็ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้วเราก็อยากจะทำผลงานถ้าเกิดสมมุติเราได้เล่นละครสักเรื่องหนึ่งเราก็อยากจะทำละครออกมาให้ดีให้พี่ๆแฟนคลับเขาได้รับชมกัน
อืม
เราเป็นน้องใหม่อ่ะเราต้อง
จริงๆมันกดดันไหมจากซีรีส์มาเล่นละครอ่ะ
โอ้ผม
มันจะมีความแตกต่างคนละสาย
ใช่ครับมันน่าจะเป็นเรื่องของวิธีการทำงานมากกว่าที่มันอาจจะต้องยากมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความจริงจังมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
เราเตรียมตัวยังไงให้กับการเข้าช่องแล้วไปเจอพี่ๆรุ่นพี่ๆเขาในช่องอะไรอย่างเงี้ยต้องมีความปรับตัวยังไง
ก็ อย่างแรกเลยน่าจะเป็นเรื่อง body ของผมครับ
อ่า
อาจจะตอนแรกอาจจะดูบางไปหน่อยแต่ว่าพอเราแบบเรามาเล่นละครอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องจริงจังในหลายๆเรื่องมากยิ่งขึ้นเรื่องการแสดงก็ต้องจริงจังมากยิ่งขึ้นด้วย
เออ
แสดงว่าเริ่มจาก body คือต้องเข้าฟิตเนสมากขึ้น
ใช่ครับช่วงนี้ก็มีเข้าบ้างครับ
อืม
อันนี้คือเป็นคำสั่งมาว่าให้แบบ firm หน่อยหรือว่าไงคะ
ให้เพิ่ม
ก็อยากเพิ่มเองด้วยครับ
อืม
อืม
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตัวเราเล็กไปจริงๆ
อ่า
อืม
แอบกังวลไหมคะจากสายซีรีส์ที่เรามาแล้วมาเล่นกังละครด้วยบทต่างๆมันอาจจะเปลี่ยนไป
แล้ว
กังวลเรื่องอะไรอะครับ
บท
หมด
อ๋อเรื่องบทใช่ไหมครับก็ กังวลนิดหน่อยครับเพราะว่าด้วยความที่บทมันจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะต้องเจอกับพี่ๆนักแสดงที่แบบมีความเชี่ยวชาญแล้วก็เก่งๆกันหลายๆคนเราก็ต้องทำการบ้านให้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อืม อืม คาดหวังกับละครเรื่องแรกของเรายังไงบ้างคะให้มันปังเลยไหมหรือ
อืมไม่นะครับ
อ้าวต้องปังสิ
เอาปังก็ได้ปังก็ได้เราเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่อยู่
ฟังสิฟังสิ เบสนี่ไหม
อ่า
แล้วครับผลกระแสตอบรับจะเป็นยังไงเราก็ เราก็ทำเต็มที่แล้ว
เรากดดันไหมอาจจะเป็นละครที่หลายคนโฟกัสมากเป็นพิเศษว่าอ่ะเป็นละครแรกๆของเรากับทางช่อง3อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
อืมกดดันไหมเหรอครับ
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็เฉยๆนะครับ
เออไม่ได้คิดมาก
เออเออ
ใช่เราก็
ไม่ได้กดดันขนาดนั้น
จริงจังเต็มที่ครับ
อืมแล้วนะตอนนี้ plan มันมายังคะว่าจะมีละครกี่เรื่องต่อปีหรือยังไง
เรื่องอะไรมี ปีหนึ่งต้องเล่นกี่เรื่องอะไรเงี้ยครับมีรู้พอรู้ไหมฮะ
เออ
ยังไม่รู้อะไรเลยครับ
อืม
ผู้ใหญ่เขาน่าจะคุยกันอยู่ครับอันนี้
แล้วถ้าจะเริ่มจริงๆเริ่มประมาณเดือนไหนเมษาหรือพฤษภา
อืม
โหให้คำตอบยากมากครับเพราะผมไม่รู้อะไรเลยครับตอนนี้
อืม
อย่างถ้าสมมติว่ามีบทยื่นมาในการเลือกบทที่จะอะไรเรามีส่วนจะไปได้ดูไหมได้รับรู้ก่อนไหม
ก็มีครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติมีบทมาทางพี่ผู้จัดการเขาก็จะมาถามเราก่อนว่าบทอย่างเงี้ยสนใจไหมหรือว่าบทมันน่าสนใจมากแค่ไหนอะไรยังไง
อืม